สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้ผมมาติดตั้งชุดร่อนหน้าให้พ่อนะครับ ก็ข้าวมีปัญหามีเมล็ดหญ้าสีดำๆนะครับ ทำยังไงจะจบนะครับ ก็ ติดชุดร่อน หน้าไปเลย ครับชุดร่อนบนไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้สีข้าวรับจ้าง ครับ มาดูเม็ดข้าว อันนี้เมล็ดหญ้าจะลงตรงนี้นะครับ เครื่อง เครื่องที่มีปัญหาทุกเครื่องนะครับ พบเจอปัญหาที่ที่ลูกค้าเจอนะครับเม็ดข้าวไม่สวย ผมแต่งให้ได้ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ตะแกรงไม่แตก ครับแต่ว่าเม็ดข้าวยังกลับคืนไปอยู่ เม็ดข้าวยังคืนไปนะครับ ดูช่องนี้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นหน้าแป้นแซมสาม มันจะมีอยู่ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งนะครับ ที่โรงงานเขาทำมา ไม่ใช่ทำมาเพราะเพราะว่ามันพลาดนะครับ เขาทำมาเพื่อให้เรา ผ่อนหนักผ่อนเบาพัดลม นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ข้าวเม็ดดำๆลงหมดแล้ว เม็ดปัญหาในหยาบเนี่ย
หมดแล้ว
<laughs>
อันนี้มันมีมอเตอร์ของมันแอร์อยู่
โอ
มันก็ติง
้ เออแม่นว่าแม่นว่าเราบ่อันนั้นมันก็ มันเข้าหมดมันก็ตีง
เนี่ยครับ
เฮ็ดให้มัน
ติงแล้วเพราะว่าเขาเสียบไฟเนี่ย
จริงเพราะว่าเขาเสียบไฟ
ตัวนี้มันมีไฟมันมีมอเตอร์ของมันต่างหากเด้ออนตอนมันใส่
ให้มันเสถียรแล้วในมันสิได้คือเราฮ้อนแล้วเนาะ
เขาก็เขาซ้ำเขาฮ้อนแล้วเนี่ยกันฮ้อนแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ ฮอนแต่ว่ามันฮอนทีกว่าเขาฮอน
เออแต่มันไม่ฮ้อนกระด้งมันก็ยังได้สีรูปๆสี
อืม มันมันมันเตียนหลายกว่ากัน
อืมครับ
โคมๆลงมันค่อยออกแม่จั่งหนึ่งมันก็ถูกแก่งามมันก็เม็ดใหญ่มันก็บ่หลุด
มันยากกว่ากัน
แกง
ครับส่วนใครที่มีปัญหาของข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษหญ้านะครับ
ในดีนะใน
เศษฟางนะครับ
รอเขาเขาบ่ลงเราลงบ่ได้
หรือว่าเมล็ดหญ้าดำๆนะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะไปต่ออีกเครื่องหนึ่งที่บ้านนาเยีย
บ่มีหักเลย
อำเภอหนองหานนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ